ได้โปรดอยากขอร้องให้ช่วยพวกเราด้วย ได้โปรดท่านสตรีศักดิ์สิทธิ์ อะบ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 ะ
ท่านเอเดล ท่านเอติน่ากำลังอึดอัดใจอยู่นะครับ
ขอประทานอภัยครับ ที่เผลอสติแตกไปครับ ว่าแต่ห้าพันปีนี้ไม่มีปรากฏตัวขึ้นเลย การมาเยือนของคุณที่เป็นอันดับเอส ไม่บอกว่าสิ่งนี้เป็นโชคชะตาแล้วจะเป็นอะไรได้ครับ โชคดีที่มาเยือนก่อนที่โลกจะพินาศ ได้โปรด ได้โปรด เป็นพลังให้แก่พวกเรา
อะ นี่มันเป็นไอ้สิ่งที่จะผูกมิตรไมตรี ถ้าไม่เลือกตอบตกลงสินะ ลำบากใจแฮะ ทั้งที่มีแผนการจะตระเวนกินทั่วโลกแท้ๆ เข้าใจแล้วขอยอมรับ แต่ว่าแค่จนกว่าจะโค่นจอมมารนะ เพราะงั้นจะให้ความร่วมมือจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะ อย่าเข้าใจผิดไปซะล่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณลุงยังไงก็ขอโทษทีนะ
ถ้างั้นพรุ่งนี้ไปเข้าเฝ้าราชากันไวๆเถอะครับ
พรุ่งนี้ท่านราชาเนี่ย อยู่ๆก็สามารถเข้าพบได้เลยเหรอ
เกี่ยวกับเรื่องนั้น ไม่เป็นไรครับ จะหาเวลาให้แบบบังคับครับ
ล้อเล่นน่า เอาจริงดิ ไงไม่รู้ กลายเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อไปซะแล้วแฮะ อันดับแรกตอนนี้น่ะ หิวแล้ว โรงอาหาร
เชิญค่ะ โอ๊ะ ผู้มาใหม่เหรอ นายหญิงของโรงอาหารแห่งนี้ ลันต้าซังครับ ฝากตัวด้วยนะ
อูนิว โรงอาหาร สิ่งนั้นคือ สวนดอกไม้แห่งความลับ มอบให้เฉพาะกับผู้ที่สังกัดอยู่กับองค์กรเท่านั้น สวนแห่งความลับแห่งสวรรค์
โรงอาหารพนักงาน โรงอาหารนักเรียน ภายในพื้นที่ส่วนบุคคล
ไม่มีทางที่จะไม่ใช่หนทางนี้แน่นอน เอาล่ะ เอาอะไรดีนะ เมนูก็โอเคอยู่หรอก แต่ว่า อย่างที่คิดสิ่งที่สำคัญคือใบหน้าของคนที่กำลังทานอยู่ ทุกคนกำลังทานด้วยใบหน้ายิ้มแย้มสินะ ไม่ว่าอันไหนก็ดูน่าอร่อย ดีละ ตรงนี้เอาเป็น นี่ค่ะข้าวห่อไข่ขอโทษที่ให้รอนะคะ โอเค ประมาณกึ่งดิบกึ่งสุก นุ่มฟู ทานละนะคะ ภายในนั้นแน่นอน ข้าวผัดไก่ ซอสมะเขือเทศละ อืมอืมไข่แดงที่เข้มข้นนี้ เป็นเอกลักษณ์ เป็นการเลี้ยงแบบพื้นฐานที่เปิดสสซอสมะเขือเทศนี่ หลอมรวมและเปลี่ยนให้รสชาติของไข่ที่เข้มข้นชัดเจนขึ้น ละลายนุ่มเข้มข้น หลอมรวมด้วยซอสมะเขือเทศ นุ่ม มะเขือเทศนุ่ม มะเขือเทศนุ่ม โอ้อ๋อไม่สามารถหยุดช้อนได้ อร่อยอ่ะ ช้อนมะเขือเทศสุดยอด ช้อนมะเขือเทศอร่อย
โอ้สังเกตเห็นงั้นเหรอ ซอสมะเขือเทศนั่น วิธีผลิตเป็นสูตรลับของครอบครัวน่ะ
นี่สามารถคาดหวังชีวิตการกินตั้งแต่พรุ่งนี้ได้ตามปกตินะ
ถ้างั้นคืนนี้กรุณาพักผ่อนที่นี่ครับ
อืม เตียงนุ่มๆอ้าอ้ารู้สึกดี ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อาจไม่เลวละมั้ง โอ้หรูหราแต่ว่าหนัก
ใหญ่ไปหน่อยสินะคะ พอโตขึ้นอีกนิดจะพอดีนะคะ ท่านสตรีศักดิ์สิทธิ์เหมาะมากครับ ไม่สิ นี่น่ะช่างวิเศษและน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ
คุณปู่เอเดตอารมณ์พุ่งพล่านเกินไปนะ
อะแฮ่ม ขอประทานอภัยครับ ฝ่าบาทรออยู่ครับ ไปที่ปราสาทฟิลิเมเซียกันเถอะครับ ยินดีที่มา ข้าคือราชารุ่นที่สิบสี่ ราชอาณาจักรแลนสเตน เหนือสิ่งใดฝ่าบาท ดูท่านจะสบายดีนะพะยะค่ะ วันนี้มาแนะนำท่านสตรีศักดิ์สิทธิ์ทางด้านนี้พะยะค่ะ โห เจ้าเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ
มุมุยสมเป็นท่านราชา พลังกดดันสุดยอด เสียงก็ดังสุดๆ แต่ว่าถ้าหวาดกลัวตรงนี้ แล้วก็จะถูกขยี้เกียรติในฐานะผู้ชาย เป็นจริงๆนะ ดูเหมือนว่าฉันเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์จัง
เอ๊ะ ครับ คุณเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ไม่ผิดแน่นอนครับ
ฉันเอติน่า เป็นสิ่งหายากที่ดูเหมือนจะเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ อูอาฟคิว
ฮุฮุเป็นเด็กที่ร่าเริงดีเนอะ เข้ามาใกล้ๆสิ ฝ่าบาทแต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
บอกว่าชิ แล้ว นี่มันอะไรกัน
เจ้าน่ะตัวเล็กจังเนอะ อายุกี่ขวบหรอ
น่าจะสี่ห้าขวบ แม้แต่ตัวเองยังไม่รู้อายุเหรอ คนดีที่จะบอก
หืม พ่อแม่พี่น้องล่ะมีมั้ย
ไม่รู้ ตอนที่รู้สึกตัวก็อยู่คนเดียวแล้ว
สิ่งที่ชอบล่ะ
ของอร่อย
ถ้างั้นจะเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์ของเลสเตนให้ได้มั้ย
ได้แน่นอนค่ะ เป็นอุบายสินะ
ฮู้ฮู้ฮู้ เพราะคุณมีพรสวรรค์และผิดที่น่ารักน่าเอ็นดูเองครับ
นะน้อย ช่วยไม่ได้นี่ ก็มัน
ฮู้ฮู้ฮู้
ฟูคิว
ช่างน่ายินดี น่ายินดี มีสมบัติล้ำค่ามาอยู่ที่เลนสเตนแล้ว
อะอ๋อ หนวดมันเจ็บ แก้มถูกขูด ฟู ฟูคิว